อบต.ไล่โว่ปรับรูปแบบงานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดโอกาสให้ผู้ร่วมงานร่วมไว้อาลัยชมนิทรรศการพระราชกรณียกิจ การรำตงเพื่อร่วมส่งสมเด็จพระพันปีหลวง เสด็จสู่สวรรคาลัย ประชาชนนักเรียนผู้ร่วมกิจกรรมลอยกระทงร้อยดวงใจจากรันตีน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย เข้าชมนิทรรศการภาพพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่จัดทำขึ้นมาโดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้ที่มาร่วมงานลอยกระทงในปีนี้ได้เข้าชม นอกจากการร่วมลงชื่อร่วมแสดงการไว้อาลัย นายสมชายวุฒิพิมลวิทยานายกองค์การบริหารส่วนตำบลไล่โว่ได้เป็นตัวแทนกล่าวคำไว้อาลัยและนำผู้เข้าร่วมกิจกรรมยืนสงบนิ่งเพื่อเป็นการไว้อาลัยและร่วมน้อมจิตอธิษฐานส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ต่อด้วยการแสดงรำตงของคณะรำตงแม่บ้านเกาะสะเดิ่งกองม่องทะและการแสดงรำไทยของนักเรียนโรงเรียนบ้านกองม่องทะก่อนจะปิดท้ายด้วยการร่วมลอยกระทงกับครอบครัวในแม่น้ำรันตี ซึ่งกระทงในปีนี้เป็นกระทงที่ทำมาจากต้นกล้วยและใบตอง ซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ในหมู่บ้าน เพื่อร่วมกันอนุรักษ์แม่น้ำสนองพระราชดำรัสของพระราชชนนีพันปีหลวงที่ว่า ถ้าในหลวงเป็นป่าฉันจะเป็นน้ำ โดยกิจกรรมลอยกระทงร้อยดวงใจจากรันตี น้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นที่ริมน้ำรันตี หลังวัดกองม่องท้าหมู่ที่สอง ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ที่เน้นความเรียบง่ายใช้วัสดุไม้ไผ่ที่มีอยู่มากมายในพื้นที่มาตกแต่งสถานที่เช่น ซุ้มทางเข้างาน บอร์ดนิทรรศการ รวมทั้งแพสำหรับให้ประชาชนลอยกระทง
อยู่เฉยๆไม่จับไม่จับไม่จับ
ดวงไทย คือส่วนรวม แห่ง
จากป่าเขาท้ ทุ่งจน นาที ทรงมอบชีวิตเพื่อลูกแห่งแผ่นดิน
กิจกรรมวันนี้เป็นกิจกรรม ประเพณีงานลอยกระทงนะครับ แล้วก็ได้นำจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ มาในงานนี้ด้วย เพื่อเปิดโอกาสให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสแสดงความไว้อาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ ส่วนการแสดงเราจะมีการแสดง ถวายความอาลัยให้ สามชุดนะครับ แต่เป็นการแสดงของ ชาวกะเหรี่ยง ที่ในประเพณีสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะที่มีงานเกี่ยวกับงานศพหรืองานอะไรศพพระอะไรเนี่ย ชาวกะเหรี่ยงจะนิยม รำแสดงออกเพื่อความไว้อาลัยครับ